ท้าให้ทายดอกจันสี่เก้าหนึ่งสี่
อยากรู้จริงๆ
ท้าให้ทาย
ว่าใครแน่กว่ากัน
ดอกจันสี่เก้าหนึ่งสี่
แบบนี้ต้องพิสูจน์
ส่งข้อมูลผ่าน Wi-Fi Bluetooth ใช้งานอินเทอร์เน็ต รับส่งข้อมูล อีเมล เอ็ม เอส เอ็น BlackBerry Messenger ผ่าน สามจี Edge และ จี พี อาร์ เอส
ท้าให้ทาย
ท่องอินเทอร์เน็ตได้เหมือนบน พี ซี ด้วยเทคโนโลยีเบราว์เซอร์จาก Mozilla รับส่งข้อมูลอีเมล และรองรับข้อความแชทด้วย เอ็ม เอส เอ็น โอ วี Google Talk และ Jabber ผ่าน เอส เอส พี ดี เอ และ ดับเบิลยู ซี ดี เอ็ม เอ ด้วยความเร็วสูงสุด แถมยังรองรับ Java Application อีกด้วย
ส่งข้อมูลผ่าน Wireless LAN Wi-Fi Bluetooth ใช้งานอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์ WebKit รองรับ Google Search Gmail ผ่าน สามจี Edge จี พี อาร์ เอส และแชทสนุกกับ Google Talk
BlackBerry Storm ทู สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท Nokia N เก้าร้อย สองหมื่นเก้าร้อย บาท Motorola Milestone หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทท้าให้ทายรอบนี้กับโทรศัพท์หน้าจอสัมผัสทั้ง สาม ยี่ห้อ เราไม่ขาย เพียงคุณเลือกมาว่าคุณชอบเครื่องไหน แล้วทายราคาที่คุณคิดว่าถูกสุดและไม่ซ้ำใคร ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ ยี่สิบห้า สตางค์ถึง หกร้อย บาท อยากได้เครื่องไหนก็เลือกไปเลย
ท้ายถ่ายจัดให้กับโทรศัพท์มือถือที่มีคุณสมบัติที่กินกันไม่ลง
ดอกจันสี่เก้า
ถ้าอยากได้เป็นเจ้าของอย่าช้านะคะ แค่ดอกจัน สี่เก้าหนึ่งสี่
พร้อมกันทั้ง สาม เครื่องเลยค่ะ
ดอกจันสี่เก้าหนึ่งสี่เราท้าให้คุณทาย